สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางของแม่ชีนะครับเนาะ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นลงคลิป เพิ่นว่า บ่ทันได้ให้ลงดอกพ่อว่าซั่นว่า นะครับเนาะเพิ่นว่า แต่ว่าที่จริงแล้วของเพิ่นเนี่ยเข้ามานำกันแล้ว ได้หางวดแล้วเด้ครับแม่ชีผู้นี้นะครับเนาะเพิ่นจนสร้างพญานาคจนแล้วครับพี่ครับขณะนี้ก็อยู่ในวัดครับพี่ครับก็เลยเพิ่นว่าเอาตัวเลขนะครับพ่อก็ไปเว้าออเดอร์ว่าซั่นว่า เดี๋ยวให้ ปู่เพิ่นอนุญาตก่อนว่าซั่นเพราะว่าปู่ดำปู่ เสียโทเพิ่นว่าบ่ทันอนุญาตแต่ว่าอนุญาตให้เอาเลขได้ นะครับเนาะ เพิ่นก็เลย ให้มาลงคลิปเองให้มาเว้าเองครับพี่ครับ คือมือนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นไปที่ ภูมิ งูปูดำใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าภูมินั้นเป็นภูมิงูปูดำใหญ่เนาะครับเนาะ มา เทียมมาเข้าฝันเพิ่นครับพี่ครับ บอกว่าอยากได้บ้านจักหลัง และสิให้โชคให้ลาภว่าซั่นครับพี่ครับ เพิ่นก็เลย ไปตั้งศาลใหม่ ไป เอาบ้านไปให้นะครับพี่ครับไปตั้งศาลให้แต่ว่าในความฝันของเพิ่นนั่นเพิ่นฝันว่า ปู่หั่น ย้ายบ้านนี้จากเพิ่นว่าซั่นครับพี่ครับไปหาแล้วบ่เห็นว่าซั่น ย้ายบ้านนี้จากเพิ่นเห็นแต่เด็กน้อยนั่งอยู่ใต้ตารางบ้าน ครับ เพิ่นก็เลย ไปเอาศาลเอาหยังให้นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีบ้านมีเฮือนอยู่เพิ่นเลยย้ายบ้านนี้ว่าซั่น บ้านนี้เพิ่นก็เลยเอาศาลไปตั้งให้นะครับเนาะ พอศาลไปตั้งให้แล้วครับพี่ครับ เพิ่นก็นิมนต์ปู่นิมนต์ ให้มาอยู่ครับ เพิ่นก็ไปนั่งคุยกับเด็กน้อยว่ามีเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่หั่นท่าอยู่ว่าซั่นนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยนั่งคุยกับเด็กน้อยผู้นั้นนะครับว่าก็เป็นผีนะครับพี่ครับผม นั่งคุยอยู่โดนเติบเพิ่นละว่าเพิ่นมีกล้วยอยู่หน่วยหนึ่ง เพิ่นละกินกล้วย กินว่าซั่นครับพี่ครับกินปานใดก็ บ่อิ่มบ่นั่นน่ะมันแน่นนะครับกินก็บ่เบิดกล้วยว่าซั่นว่า กินกล้วยเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลยไปบอกให้เด็กน้อยไปนิมนต์ปู่กลับมาอยู่ใหม่ว่าซั่นครับพี่ครับ พอ นิมนต์ปู่กลับมาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ร่างทรง ไปล่ำครับพี่ครับ ไปล่ำเซิญปู่กลับ มาอยู่หม่องภูมิหม่องเก่า นะครับ พอโซนเซิญเพิ่นมาแล้วนะครับเนาะที่เขาไปหันครับพี่ครับ ภูมิตรงนั้นเนาะครับเนาะภูมิตรงแอดเข้าไปกับบ่คือหมกตะละหม่องเลยครับรู้สึกว่าสิมีอีหยังจักอย่างอยู่ในหัน นะครับเนาะมีหยังจักอย่างอยู่ คือเข้าไปแล้วก็เห็น ตามธรรมชาติล่ะแต่ว่าในความลึกๆครับ FC ครับในความลึกๆกัน คล้ายๆว่ามีอย่างแจางอยู่หั่นแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เพราะว่าเฮาบ่เห็นแอดก็บ่เห็นเพิ่นก็เลยทำพิธีตั้งศาล ซื้อผลหมากรากไม้ไปเก้าอย่างนะครับเนาะแม่ชีเพิ่นลงทุนเองเบิดเด้ครับ FC ครับ ก็เลยไปให้ร่างทรง เพิ่นทรงเบิ่งว่าซั่นว่า ปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอันไหนว่าซั่น ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซีมาตัวเดียว นะครับเนาะให้ซีมาตัวเดียว ฟังบานี้แอดก็เลยถามนะครับพอไหวนี่ก็เลยถาม ว่าปู่ให้ซีมาตัวเดียวเสียไปใส่กับตัวใด ค่อยสิได้เพราะว่าลูกหลานนี่ บ่ หูบ่แจ้งตาบ่ทิพย์คือปู่ ปู่เป็นผู้หูแจ้งตาทิพย์ ลูกหลานก็เลย ขอจากปู่นี่ล่ะ ให้ปู่เมตตาแล้วแต่ปู่สิมาเมตตาเนาะครับเนาะถ้า FC ก็กลับไปฟังคลิปนั่นได้เด้อครับเด้อคลิปไลฟ์สดแน่คลิปสั่นแน่ที่พอสวัยเฮ็ดตรงคลิปไว้ครับ FC ครับ ที่ไปตั้งศาลให้กับปู่ดำหั่นล่ะครับ FC ครับ ร่างทรงเพิ่นก็เลยเว้าว่าให้ซีตัวเดียวแต่ว่าปู่นี่ตีเอาปู่เป็นหยังว่าซั่น ให้ตีเอาปู่ไปใส่เอาว่าซั่นนะครับ FC ก็เลยเว้าอ้อนปู่ไปต่างๆนานาเนาะครับเนาะปู่ก็เลยเมตตา ปู่ก็เลยให้ซีเก้า มานะครับ FC ครับ ในคลิปนั้นเนาะครับเนาะให้ซีเก้ามา แล้วก็ เลขล่างให้ซีห้าครับ FC ครับ เลขล่างเพิ่นให้ซีห้ามาเนาะครับเนาะ พอหลังจากหันครับ FC ครับบัดนี้ได้เลขแล้ว เพิ่นเห็นหูบึ้งอยู่หูหนึ่งครับ FC ครับ หูบึ้ง นั่น เพิ่นอาจารย์นะครับเพิ่นก็เลยเขียนเลขลงไปยัดใส่หูบึ้งครับ FC ครับ พอเขียนเลขยัดลงใส่หูบึ้งแล้วก็เลยพากันกลับมาครับ FC ครับ กลับมาแล้ว บัดนี้แม่ชีเพิ่นว่าเพิ่นที่ฟ้าวไป คำชะโนด ครับพี่ครับ หลังจาก หันแล้วครับเนาะกะว่าสิมาขอสัมภาษณ์เพิ่น ก็เลยบอกว่า บ่มีเวลาให้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยไปคำชะโนด ไปขอปู่อยู่คำชะโนดไปเบิกขอทรัพย์กับปู่มาสร้างเพื่อที่สร้าง เทพื้นนะครับพี่ครับเทพื้นมัน ปูใหญ่ เพิ่นมีปูใหญ่อยู่แต่ว่าได้เทพื้นอ้อมนะครับเนาะมีสถานมีหยังต่างมีปูอยู่แต่ว่าหางบ่ได้เทพื้น เพิ่นก็เลยไปขอหันมา ไปขอปักปูว่าสิขอออกคลิปนะครับพี่ครับปูว่าเพิ่นบ่ทันให้ออกคลิป เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเว้าเอา ส่วนตัวเลขของ แม่ชีผู้เพิ่นย้ำเนาะครับเนาะแม่ชีปริศนานะครับเนาะปือซื้อเพิ่นก็บ่บอกครับพี่ครับเพิ่นบ่ให้บอกซื้อออกซื้อออกหยังเลยซื้อก็บ่ให้เว้าว่าซั่นว่าให้ไปเว้าไปเป็นแม่ชีหยังก็ได้ว่าซั่นว่าครับพี่ครับ พอเพิ่นกลับมาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นกลับมา ว่าบ่ออกคลิปเพิ่นก็เลยกลับไปหาปู่ดำอีกครับพี่ซี่ครับอันนี้นะครับแล้วกลับไปหาปู่ดำ ไปเบิงหู้บึงครับ กระดาษที่พันลงไปในหู้บึงครับ FC ครับเปื่อยเบิด ถึง8อันมี2อันบ่เปื่อย ครับ2อันบ่เปื่อย เพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาเบิงหยิบมาเบิง เห็น49หรือว่า94เห็นล่ะครับพี่ครับ อยู่หันเพิ่นก็เลยมั่นใจนะครับเนาะเพิ่นก็เลยมั่นใจเพิ่นก็เลยว่าค่าแม่นงวดนี้ค่ามันออกขั้นแตกมาหัน เพิ่นก็อยากเทพื้น พื้น อยู่หน้าปูนะครับพี่ครับเทล้านนะครับพี่ครับเทล้านหน้าปูนะครับเนาะ ปูเพิ่นก็เล่นบอกฝาก FC มาทุกคนว่าถ้าแม่นเลขเพิ่นออกตัวนี้ หรืองวดนี้นะครับเนาะก็ให้ ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันว่าสันว่าครับพี่ครับส่วนเลข3ตัวตอนที่นั่งล่ำเพิ่นล่ำอยู่หันครับพี่ครับ เพิ่นยกมือขึ้นที่แรกกัน6นิ้ว นะครับเนาะ เอามาร่วมกันครับพี่ครับแล้วก็ ยกมือขึ้นครั้งที่2อันนิ้วหนึ่ง นะครับยกมือขึ้นครั้งที่3หัน5นิ้วครับพี่ครับ ก็เลยตีเป็นเลขร่างทรงพัน615นะครับเด้อแล้วก็เลข2ตัวหันเพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่า49นะครับ49กับ4หาล่างครับพี่ครับ หรือว่า4 5 5 4 4 9 9 4 4 6 6 4กลับเอาไม่ชี้เพิ่นว่าให้ไปกลับหัวลงน้ำแน่ครับพี่ครับ เพื่อว่าอาจจะเป็นเลขกลับหัวก็ได้เพราะว่าเลขตัวนี้มันสำคัญนะท่านครับพี่ครับผม ส่วนของแม่ชีเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาเว้าเอาครับพี่ครับก็เว้าไปตามคำเพิ่นเว้านะครับแต่ว่ากับผิดแน่ถือแน่เนาะครับว่าจำบ่ได้บรรทุกคำ แต่เพิ่นกับฝันดีมาตลอดว่าซั่นครับพี่ครับตั้งแต่ ได้เลขตัวนี้มาปล่อยเลขตัวนี้นะครับเด้อเพิ่นฝันดีตั้งไปหาปู่ศรีโทมาพุ่นนะครับพี่ครับ แอดก็เลย มาคิดเบิ่งแล้ว ถ้าเพิ่นเว้าแล้วถ้าเฮาบ่ออกคลิปให้เพิ่นถึงเพิ่นสิบ่ได้มาเว้าเองเนาะครับเนาะ ก็เป็นตัวแทน แม่ชีเว้าให้ FC ทุกท่านทุกคนฟังครับพี่ครับ เพิ่นว่าบอก FC ทุกคนในเด้อท่านว่าครับถ้ามีโชคมีหมานกับตัวนี้แล้วหั่นเพิ่นสิไปเอาให้อีกเอาทุกงวดทุกงวดว่าซั่นครับพี่ครับเอาจนกลัวปู่สิบ่ให้หรือว่าเอาจนกลัวสิสร้างแล้ว เดี๋ยวนี้วัดเพิ่นหันสร้างพญานาค สุดพญานาคแดงครับพี่ครับกับ สิเทล้านให้ปู่เนาะครับเนาะ แม่ชีผู้นี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอีหลีครับพี่ครับได้มาเท่าใดเพิ่นเฮ็ดบ่ขนาดว่าเพิ่นถืองวดที่แล้วตั้งหลายเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาสร้างปู่จนแล้วนะครับว่าแห่งว่า4 หางวดที่เพิ่นถือมานะครับพี่ครับเพิ่นมาเฮ็ดอย่างเดียวเพิ่นมาสร้างอย่างเดียวนะครับเนาะเอาตัวเลขของแม่ชีปริศนานะครับด้วย FC ครับ นี่ครับ FC ครับผม ครับเนาะ เอา นี่ครับ มี3ตัวคือมี615อันนี้เป็นนางล่ำเพิ่นล่ำเลยครับเด้อเพิ่นชูมือให้เห็นนะครับเนาะทางพอสวัยก็ได้จดไว้อยู่ ได้ลงให้อยู่ครับพี่ครับผมหางวดนี้ก็เลยมาย้ำโค้งสุดท้ายให้กับแม่ชีครับ สองตัวเพิ่นเว้าออกจากปากเพิ่นคือ49 49บนเด้อว่าซั่นว่าเพราะว่าปูนี่เป็นเก้าว่าซั่นเพิ่นให้4มาตัวเดียวนะครับพี่ครับ ปูนี่เป็นเก้ากันคิดเอาแน่ว่าซั่นว่า ส่วนล่างหัน45ว่าซั่น มีกลับให้เบิดคือ46 64 49 94 45นี่บ่ได้กลับ ให้ FC ไปกลับเอาครับพี่ครับส่วน615กับ FC ก็ไปตัดเหรียญน้ำแน่นะครับเด้อ ให้ตัดเหรียญน้ำครับพี่ครับเพราะว่ากับบ่แน่อาจจะมา สองตัวบนสองตัวล่างอาจจะมาเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ว่าได้ครับพี่ครับย่ำโค้งสุดท้ายของแม่ชีปริศนาครับพี่ครับผม ฟันธงเลยนะครับว่าเพิ่นบอกว่าตัวนี้แหละบ่เปลี่ยนแปลง เพิ่นได้มาตั้งที่แรกเพิ่นก็ยังบ่ออกคลิปเลยครับตั้งแต่ไปทำคลิปเพิ่นนะครับตั้งแต่ไล่สดข้างนั้นครับพี่ครับผม ไล่สดให้เพิ่นข้างนั้น เพิ่นก็ว่า ขอเวลาก่อนให้ถามปูก่อนว่าสั่นครับพี่ครับผมเอาอันนี้ก็คือตัวเลขของแม่ชีปริศนานะครับเนาะเพิ่นว่า อาจจะได้ ออกคลิปอยู่ดอกว่าสั่นว่าขออนุญาตให้ปูเพิ่นก่อนว่าสั่นครับพี่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ อยู่กับ บัตรแม่ชีลึกลับครับ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม